สวัสดีครับ วันนี้มีข้าวหลามตัดปีศูนย์แปดเข้ามาใหม่นะครับ Gold series นะครับ ดูสีรอบคันนะครับผม สวยๆเลยครับ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ เงาเงาฉ่ำๆดูรอบคันครับ
อะไรก็ขีดออกในใบสั่งอาหารเป็นอย่างๆได้เลย
จกขึ้นลงนะครับ
ส่วนถ้ากินไม่จุก็ให้สั่งขนาดธรรมดาที่เรียกว่าเกาเหลาเนื้อตุ๋นมากินกับข้าวเปล่า สูตรที่แนะนำให้สั่งคือเกาเหลาแห้งรองด้วยผักกาดหอมถั่วงอกซึ่งจะราดซอสน้ำมันพริกสูตรพิเศษที่คั่วพริกและปรุงรสชาติมาให้ด้วยมีรสหอมเผ็ดตามไทยและความหวานเล็กน้อยและให้ขอน้ำซุปถ้วยเล็กๆมาต่างหากเติมน้ำซอสพริกดองลงไปมันยอดมากจริงๆและร้านนี้นี่คือเด็ด
เว่เบิกให้ใหม่นะครับ แอร์เย็นนะครับผม รถวิ่งไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน สองร้อยเก้าสิบแปดนะครับผม มาดูห้องเครื่องครับ แม็กเบิกใหม่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ